โอ้ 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 เปลี่ยนไปจริงๆ
ที่น้องเห็นหนักไหมพี่
จริงจังมากอ่ะหนักไหมหนักไหม
คือ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากกว่า แล้วเราได้พักเบรกไปอยู่กับธรรมชาติ
โอ้ฉันดูเธอมีความสุข
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันล้วนแต่มีความสุขช่วงที่เราไปทำแรกๆเราอาจจะงงเรื่อง time zone หน่อยชาวสวนจริงเขาจะตื่นกันตีสี่ตีห้า
ตื่นเช้ามืดเออ
ใช่แล้วนอนเร็ว
แล้วเขาออกไปทำแล้วเก้าโมงเช้านี่เขากลับ
อ่า
เสร็จแล้ว
มาแล้วเขาแล้วเขาก็ siesta ยาวจะจะทำอะไรก็ได้ช่วงของวันจะนอนจะสักสี่ห้าโมงเย็นอ่ะก็ค่อยออกไปทำใหม่แต่ด้วยตัวเราเองอ่ะช่วงแรกเราก็
กินข้าว งง
คนเมืองไงเราไปไง
เออสิบโมงยังไม่ตื่น
เอ้ยเก้าเก้าโมงเช้าที่เช้าแล้วสำหรับเราใส่ชุดออกไปโป๊กปาก
โอ้ ร้อนชิบหาย
เขากลับกันหมดแล้ว
เที่ยงเที่ยงกลับมา ใจแทบหลุดใจแทบหลุด
มันร้อนแหละ
โอ้ยมันร้อนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นเขามีรอยยิ้มเขามีความสุขนะ
เธอ
ผิวพรรณคนทำสวนแล้วนะ
เออ
ฮะ
แกอย่าเพิ่งแกอย่า
นั่นดิ
ดูดิ
เพิ่งพูดถึงผิวพรรณตอนนี้ยืนอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยคนบ้าอะไรว่าเหงื่อออกยังหอมขนาดนี้
โอ้ เออนี่ไงเห็นไหม
อืมมันก็ต้องมีมันก็ต้อง
อืม
เดี๋ยวก่อน
มีเคล็ดลับบ้างเรื่องแบบนี้
หอมจริงๆเลยนะพ่อ
ท้อแท้แบบหมดกำลังใจอย่างนี้พี่ทำยังไง
โอ้
เออ
จะมี
ถ้าเป็นตอนเด็กๆเลยเนี่ยช่วงวัยคะนองนะ
อืม
แน่นอนถ้ามีปัญหาก็ไม่สนใจละออกไปหาเพื่อนละจนพอคิดได้โตขึ้นมาก็คุณแม่เป็นที่พึ่งตอนนี้พอเราอยู่ในวัยที่เรามีครอบครัวแล้วเนี่ยมันก็ความคิดมันก็เปลี่ยนไปทุกอย่างในความสุขที่ที่เราสามารถไม่อาจจะไม่ต้องถึงกับปรึกษาแต่แค่เห็นหน้าแล้วมันก็
เออเชื่อเพื่อน อืม
หายละ
ใช่มันก็หายมันก็มีกำลังใจต่อก็คือคุณภรรยาแล้วก็
เฮ้ ย
คุณ
คุณลูก
เอ็นดูจานฉัน
ลูก
ใช่
ฟังแล้วฉัน
จริงๆเนาะฟังแล้วชื่นใจเนาะ
ครอบครัวครับ
ปิติ
ได้ข่าวมานะบอกว่าไม่ใช่แค่กลิ่นไอของความรักความอบอุ่นแต่เป็นกลิ่นกายของพี่แอนด้วยนะที่พี่คิดเนี่ยติดมาก
ใช่ คือคือตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะผมผมเองก็รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ชอบกลิ่นอะไรที่มันให้มันสะดุดที่มันหอมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอยังโตมาเราก็ยังเป็นอยู่นั่นก็คือเป็นนิสัยของเราที่เราเป็นคนที่ชอบ
ชอบกลิ่นหอมอ่ะ
ชอบกลิ่นหอมเหมือนเราไปบางที่พี่เคยแบบเดินเข้าไปที่นึงแล้วเราได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งแบบว่าในห้องหรืออะไรที่มันหอม
อ่าอ่ามีมี
แล้วมันดึงเรากลับไปอยู่ในแบบในอีกที่หนึ่งที่แบบเฮ้ย
เคย
อ่า
กลิ่นเหมือน
เคยจำ
ใช่
แบบเราเคยไปอยู่เหมือนเดจาวู
ได้เออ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 
ใช่เราจะรู้สึกแบบอย่างนั้น
รู้สึกไหมเป็นไหม
มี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 เคย
รู้
ใช่
เป็น
เป็น
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับที่เราติดกลิ่นที่เราทำให้เรารู้สึก
แล้วเธอเคยเป็นไหน
safe เป็นที่ปลอดภัยเป็น
อ๋อ
อ่า
ความอบอุ่นของเราเลยก็คือ
เออ คือกลิ่นพันยา
กลิ่นของใช่ของภรรยา
นี่ พี่แอนต้องมีอะไรดีแน่นอน
เนาะ มันก็ต้องติดกลิ่นเขาก่อนก่อนไปติดลูกป่ะ
เออเออ เอากลิ่นที่ว่ามาหน่อยสิว่าพี่แอนชอบกลิ่นไหนมา
นะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แอนเนี่ยเขามาเริ่มใช้ได้สักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ผมเป็นคนแพ้ง่ายผมนี่เป็นคนที่ตั้งแต่เด็กจนโตไม่ใช้น้ำหอมเลย
อืม
แอนก็เป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกันแต่
อ๋อ
อืม
พอหลังๆช่วงหลังๆเมื่อตั้งแต่สักปีที่แล้วมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าเดินเข้ามาในบ้านก็เริ่มแบบมีกลิ่นหอมๆไหมผมก็เฮ้ยมันคืออะไรอะไร
อืม
แล้วเธอไม่แพ้เหรอไม่แพ้
อย่างเงี้ย หลังๆไม่แพ้เลยหลังๆผมเอามาใช้ด้วยเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะมีกลิ่นอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Fin in Black
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความออกเซ็กซี่หน่อยแบบว่า
เอ
เออ
เออหน้าแบบว่ามีลึกลับน่าค้นหาอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
อจ้ะ
Fin in Love อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากลิ่นแบบว่า
อืม
fruity fruity หวานหวานใสๆคุณหนูนิดๆอะไร
หวานหวาน อืม
อืม
ประมาณนี้ตัวนี้ใหม่ล่าสุด Fin by ดาวเป็นกลิ่นแบบหอมแบบว่าหวานนะฮะหอมหวานแบบว่าละมุน
ฟินบายดาว
ละมุน
เออ
แบบว่าน่าอยู่ใกล้น่ากอดสมมุติคุณใช้อันนี้ใช่ไหมฮะ
นี่น้องน้อง
ปึ๊บอ่า
น้องไปก่อน
นะฮะใช้นี้เสร็จผมเอา
ไอเนี่ยชอบ
เอามาพี่ มา
Fin in Black ผสมปุ๊บ นะฮะกลิ่นผมถูด้วยพี่ถูด้วยปึ๊บอ่าฮะ
เบาเบาเบา เบาได้เบา
เบา
อ่ะถูให้ถูให้
เบาได้เบา
เขาใช้ได้ทั้งหมดสามคนน่ะคิดดูสิ
ด้วยถูให้ด้วย เออเออ
มันคุ้มค่ามากจริงๆเฮ้ยอันนี้อันนี้ด
นะ ใช่แล้วกลิ่นก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง หีอมมาก
คู่นี้ดี
คือที่สำคัญคือกลิ่นไม่ฉุนแล้วกลิ่นคือหอมแล้วก็หอมคงทนอยู่ทั้งวันคือต้องบอกเลยว่าเราไปส่งไปสวนพอเราทำทำสวนเสร็จทำอะไรเสร็จบางทีเราก็ต้องออกไปพบปะผู้ใหญ่หรือว่า
อืม คู่นี้น่ารัก
แต่เหงื่อออกเหงื่อออกเหงื่อออกก็ดีเหรอ
ไปเจอเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้ใช่ ก็ได้เลยก็แค่ล้างมือเพราะมือเรามีกลิ่นปุ๋ยอยู่
แล้วกลิ่น
ใช่ไหม อย่างเราก็แค่ล้างมือ
ไม่ต้องล้าง
เราแค่ล้างมือเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนชุดปุ๊บเราสามารถซับๆตัวเบาๆแล้วออกได้เลย
โอ
กลิ่นขี้
ที่สำคัญคือต่อให้เหงื่อออกพอกลิ่นเข้ามา
้
ผสมกับเหงื่อเรา
ผสมกับ กับเหงื่อของเราเลยมันก็จะทำให้ให้กลิ่นนั้นเปลี่ยนไปอีกมันจะกลายเป็น
ตัวเรา
เปลี่ยน
กลิ่นเอกลักษณ์ที่เป็นกลิ่นของเราเองซึ่งซึ่งมันเข้ากับเขาเรียกแบบกับตัวเหงื่อที่ออกมาจากตัวเราจะใช่
เฉพาะบุคคลน่ะ เวลาเราใบ้ทั้งเซตไปสมมุติอันนี้มีสามใช่ไหมคะ
อือ ครับฮะ
เออ
เราผสมนี่ก็คือคู่นี้ได้คู่นี้ได้ผสมข้ามได้นะได้หกกลิ่นน่ะ
คือสมมติเราได้ไปสามตัวจริงๆเท่ากับได้หกอ่ะ
เออได้หก
เออว่ะ
จริงๆเท่ากับได้หกเพราะเราจะผสมกันไป
กลิ่นน่ะ
อืม
ผสมกันมาก็ได้มากกว่าหกอีกด้วยซ้ำ
เออ
ใช่
อีกครับ
มันดีตรงที่ราคามันไม่มันไม่แพงด้วยไงอืมชอบ
ไม่แพงเลย
หมดเนี้ย
ตรงเนี้ย
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เซตที่เอามาให้ดูเนี่ยนะครับสามตัวนี้นะฮะ Fin in Black Fin in Love Fin by Dow บวกกับนะครับ
โล
โลชั่นน้ำหอมนะครับหลอดสีแดงสองหลอดหลอดดำหนึ่งหลอดเนี่ย
โลชั่น
พันกว่าบาทเอง
ได้
ก็คือ
สั่งจริงสั่งไม่ยากครับถ้าเกิดจะสั่งมาดามฟินแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ต้องจากจากทีวีเท่านั้น
นะครับ ต้องจากทีวีเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญราคาก็อย่างที่เราบอกไป
จับต้องได้
มีแต่
นะครับถ้าเกิดถูกกว่าที่เราบอกไปเนี่ยไม่ใช่ละ
ด้วย อืม
ไม่ใช่ละ
ครับ
ใช่แล้วครับ
อา
แล้วมีเก่ลอเลยนะตอนนี้นะครับฝากด้วยนะครับซื้อของแท้ดีกว่านะฮะเพราะว่าเนี่ย
อ่า
ใช่
ก็ได้โปรโมชั่นแบบนี้ด้วยนะฮะที่เป็นเซตอย่างนี้เลยอะ
ใช่เพราะ ว่าหัวเชื้อจริงนะฮะหัวเชื้อน้ำหอมของจริงเนี่ยก็มาจากฝรั่งเศส
เออ
อืม
นะครับผมแล้วก็ได้มาตรฐานอิฟรา
ที่ฝากผลงานนิดนึงมีอะไรให้เราได้ดูกันต่อ
ครับก็ตอนนี้เริ่มกลับมาถ่ายละครแล้ว
ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่งของคุณโดนัทมนัสนันนะฮะพฤษภาธันวาครับก็จะออนทางช่องสามนะครับก็น่าจะประมาณ ปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าใช่ประมาณ
ปลายปี ไม่ก็ต้นปีหน้า ร้านอาหารที่ไหน
มากมายทีเดียว
ฮะ
ร้านอาหารที่
ก็มีเพปปิน่าครับร้านอาหารพิซซ่าเรียเพปปิน่าครับผมแล้วก็
เอาเป๊ปปีน่านะ
พี่คิดทำด้วย
แล้วก็ เค อาร์ บี บี ครับ
อื ม
Butcher Shop นะฮะก็
อืม
บูชอืม
ยังอยู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขยจันทร์ทางออนไลน์นะฮะก็ฝากไว้ด้วยเหมือนกัน
อ้าววันนี้ขอบคุณพี่ชาคริตค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ชายคริสครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับ